สวัสดีครับพบกับช่อง AI ลูกหนัง ที่จะพาคุณวิเคราะห์ฟุตบอลที่น่าสนใจในแต่ละวันฟุตบอลที่น่าสนใจวันพฤหัสบดีที่ 8 สิงหาคมมี 4 คู่ด้วยกันคู่แรกอียิปต์พบโมร็อกโกคู่ที่ 2 แทรบซอนสปอร์พบราปิดเวียนนาคู่ที่ 3 โมพบเซอร์เคิลบรูซและคู่สุดท้ายพานาธิไนกอสพบกับอาแจกมาเริ่มกันที่คู่แรกครับอียิปต์พบโมร็อกโกโอลิมปิก 2024 รอบชิงเหรียญทองแดงผลงาน 5 นัดล่าสุดของอียิปต์ชนะ 2 เสมอ 3 ส่วนโมร็อกโกชนะ 3 แพ้ 2 ความพร้อมก่อนเกมทีมชาติอียิปต์ชุด U23 อดเข้ารอบชิงชนะเลิศเพราะไปพ่ายฝรั่งเศสในช่วงต่อเวลาพิเศษ 1-3 เกมนี้เป็นนัดชิงเหรียญทองเชื่อว่าพวกเขาสู้สุดใจเพื่อเหรียญรางวัลอย่างแน่นอนด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมมาโดยอัชราฟ ฮาคิมีกัปตันทีมหัวหอกตัวเป้าใช้ซูฟิยาน ราฮิมีลงบู๊ในเกมนี้ทางฝั่งของทีมชาติโมร็อกโกชุด U23 รอบรองชนะเลิศพ่ายสเปนไป 1-2 แบบน่าเสียดายด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-1-2-3 แดนกลางจะวางกัปตันทีมอย่างโมฮัมเหม็ด เอลเนเน่คอยปั้นเกมเป็นศึกชิงเหรียญทองแดงที่เชื่อว่าจะสู้กันสนุกอย่างแน่นอนเพราะเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ของทั้งสองทีมอีกด้วยโดยฝั่งขององค์อียิปต์นั้นเกมในรอบที่ผ่านมาพวกเขาสู้กับทางฝรั่งเศสได้ดีมากๆแต่มาเสียท่าในช่วงต่อเวลาพิเศษเท่านั้นขณะที่ทีมชาติโมร็อกโกก็สู้กับทางสเปนได้สนุกสูสีแต่มาโดนยิงประตูชัยท้ายเกมทำให้พวกเขา comeback กลับมาไม่ได้เรทราคาเปิดออกมาให้โมร็อกโกเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่รองทัพมัมมี่ดีกว่าครับเพราะมองว่าเกมนี้ไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ดังนั้นน่าจะเล่นกันอย่างรัดกุมมากๆโอกาสยื้อกันจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษมีสูงมากจากการคำนวณของ AI คาดว่ามีโอกาสเสมอมากถึง 80% ให้นัดนี้สกอร์ที่0-0 คู่ที่ 2 แทรบซอนสปอร์พบราปิดเวียนนาในศึกยูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบ 3 ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของแทรบซอนสปอร์ชนะ 5 ส่วนราปิดเวียนนาชนะ 4 เสมอ 1 ความพร้อมก่อนเกมเจ้าบ้านแทรบซอนสปอร์ตัวแทนจากตุรกีของกุนซืออับดุลราอัฟซีผลงานในรอบที่ผ่านมาเอาชนะรูซองเบรกมาได้ด้วยสกอร์รวม 2 นัด 3-0 ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะใช้ระบบ 4-2-3-1 ใช้หัวหอกตัวเป้าอย่างเดนิส ตระกูดลงบูในเกมนี้ทางฝั่งของทีมเยือนราปิดเวียนนาตัวแทนจากออสเตรียผลงานในรอบที่ผ่านมาพวกเขาไล่อัดวิสลาคราคอฟไปด้วยสกอร์รวม 8-2 ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 ใช้หัวหอกตัวเป้าอย่างดิออนเบลโจลงล่าสกอร์ในเกมนี้เจ้าบ้านแทรบซอนสปอร์ผลงานในรอบที่ผ่านมาทำได้ดีแม้จะยิงน้อยแต่ก็ไม่เสียประตูบ่งบอกว่า เป็นทีมที่เล่นได้อย่างแข็งแกร่ง ขณะที่ทีมเยือนราปิดเวียนนาผลงานในรอบที่ผ่านมาพวกเขาไล่ถล่มวิสลาคราคอฟไปถึง 8-2 โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่ายครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะแทรบซอนสปอร์เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งขุมกำลังเต็มไปด้วยผู้เล่นระดับที่เหนือกว่าทีมเยือนเกมนี้มองว่าแทรบซอนสปอร์จะไล่บี้เอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอน จากการคำนวณของ AI คาดว่าแทรบซอนสปอร์มีโอกาสชนะมากถึง 60% ให้นัดนี้สกอร์ที่2-1 คู่ที่ 3 โมพบเซอร์เคิลบรูซในศึกยูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบ 3 ฟอร์ม 5 นัด หลังสุดของโมชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 ส่วนเซอร์เคิลบรูซชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 เช่นกัน ความพร้อมก่อนเกมเจ้าบ้านโมของกุนซือเออร์ลิงโม ผลงานในรอบที่ผ่านมาพวกเขาฝ่าด่าน ชนะซิลเคิร์กมาได้ ด้วยสกอร์รวม 2 นัด 5-4 ด้าน การจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 3-5-2 หัวหอกในแดนหน้าอย่างคริสเตียน อิริกเซนและมักนุส บูฟเอเครมลงล่าสกอร์ร่วมกัน ทางฝั่งของทีมเยือนเซอร์เคิลบรูซของกุนซือมิรอนมุสลิดผลงานในรอบที่ผ่านมาฝ่าด่าน ชนะคิวมานอกไปได้ด้วยสกอร์รวม 2-1 ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 หัวหอกตัวเป้าอย่างเควินเดงกี้ลงบูในเกมนี้ ทั้งสองทีมมีผลงานในประเทศช่วงนี้ที่ไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่อาจเป็นเพราะว่าต้อง rotation มาเล่นในรายการยูโรปาลีกกลางสัปดาห์เหมือนกันทั้งคู่ทำให้โผล่ในลีก drop ลงไปเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่รองทีมเยือนดีกว่าครับ เพราะมองว่าทั้งคู่ระดับบอลไม่ได้แตกต่างกันมากนักเกมนี้น่าจะสู้กันอย่างสูสีแน่นอนจากการคำนวณของ AI คาดว่ามีโอกาสเสมอมากถึง 80% ให้นัดนี้สกอร์ที่0-0 และคู่สุดท้ายพานาธิไนกอสพบกับอาแจกฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของพานาธิไนกอส ชนะ 4 แพ้ 1 ส่วนอาแจกชนะ 5 นัดรวด ความพร้อมก่อนเกมเจ้าบ้านจากกรีซรอบที่ผ่านมาเอาชนะโบเตฟพลอฟิฟมาได้แบบสบายเท้าด้วยสกอร์รวม 6-1 สำหรับความพร้อมก่อนลงสนามมีแวว จะได้เห็นอดัมกเนสดาเซรินกองกลางคนสำคัญที่โชว์ฟอร์มเยี่ยมกับทีมชาติสโลวาเกียในศึกยูโร 2024 ที่ผ่านมาจะรับหน้าที่เป็นห้องเครื่องคนสำคัญในการบัญชาเกม ส่วนผู้มาเยือนจากฮอลแลนด์รอบที่แล้วผ่านคู่แข่งมาได้แบบสบายเท้าเช่นกันด้วยสกอร์รวม 4-1 ไบรอัน บรอบบี และสตีเฟน เบิร์กไวน์ 2แข้งตัวรุกที่เพิ่งรับใช้ทีมชาติในศึกยูโร 2024 ที่ผ่านมากลับมาซ้อมกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่น่าจะยังไม่พร้อมลงช่วยทีมในวันนี้ สนุกอย่างแน่นอนสำหรับคู่นี้แม้ว่าจะยังไม่เปิดลีกอย่างเป็นทางการก็ตามแต่การที่ล่าสุดเพิ่งถล่มคู่แข่งมาได้แบบขาดลอยเหมือนกันทั้งคู่ทำให้วันนี้สูสีไปโดยปริยายละครับ โดยขอเริ่มที่ทางฝั่งอาแจกผู้มาเยือนก่อนแม้ว่าขุมกำลังจะ drop ลงไปเยอะและมีการเปลี่ยนแปลงทีมที่เยอะโคตรๆแต่เชื่อว่าพอวกเขายังมีดีพอในการเอาตัวรอดกลับออกมาอย่างแน่นอน เพราะคุณภาพของนักเตะยังจัดว่ามีดีให้เห็นอยู่นั่นเองอีกอย่างพานาธิไนกอสเจ้าบ้านไม่ได้เป็นทีมที่เก่งกาจอะไรมากมายอยู่แล้ว จากการคำนวณของ AI คาดว่ามีโอกาสเสมอมากถึง 80% ให้นัดนี้สกอร์ที่0ประตูต่อ0ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ขอสรุปสกอร์ให้ฟังอีกรอบนะครับ คู่แรกเสมอกันที่0ประตูต่อ0คู่ที่2แทรบซอนสปอร์ชนะ2ประตูต่อ1คู่ที่3เสมอกันที่0ประตูต่อ0และคู่สุดท้ายก็เสมอ0ประตู